ตองติงโชว์
เดี๋ยวไม่ใช่ละเพราะว่านะแบบนี้มันไม่ต้องแบบนี้ ติ๊ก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 แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้เฮียตัวนะ
ลืมเอาชุดว่ายน้ำมา
ทำไงดีอะ
ก็ทางชุดนี้เลยดิ
เฮ้ยไปแล้ว
ยาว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 
ว่าเราทำอะไรดีออกกำลังกายปะ
เออออกกำลังกายเล่นดีกว่า
ทำไงอะ
โอ้
ไม่เอาอนุบาลเล่า
เออไม่เห็นน่าจะ
เอาตองเอาอะไรดีอะ
เออคิดไม่ออกเลย
เพลงส้มตำเพลงส้มตำ
ส้มตำ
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 โอ๊ยทำไมก้มต
มา
ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอเคโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอเคโดเซโดเซโดเซครับโดเซนั่นยืดอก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 
ไอ้ยะ
ก้มต่ำ
ก้มต่ำไอ้ก้มแล้วก้มแล้วก้มแล้ว
ก้มต่ำก้มต่ำ
จ้ะ
โอ้โอ้โอ้
เป็นไอ้ยางน่ะ
โอ๊ยเจ็บจริงโอ้ย
ต้องเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นตะคริวแน่เลยอะตะคริวแน่เลยอะ
ตะคริวแน่เลยนอนก่อน
ต้องนอนนะ
ปวดมากไหมนอนก่อนถอดรองเท้าเลยเดี๋ยวยืดให้
เดี๋ยวมาอย่า
โอ้ยเจ็บอะ
ใจเย็น
มา
ค่อยขึ้น
โอ้ย
ไหนตรงนี้ปะ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เจ็บไหมพอนวด
โอ้
กดฝ่าเท้าไว้ให้อยู่
เจ็บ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 
ช่วย ขึ้นเอกเปล่า
เออ
จะได้ช่วย
โอ้โอ้อีเดียอีเดียอีเดียโอ้ย
พี่ตองดีขึ้นหรือยัง
โอ้
ไปประคบน้ำแข็งที่บ้านไหม
ใช่จริงๆประคบน้ำแข็งช่วยอยู่นะ
ใช่
ตองดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
พี่ปล่อยนะ ค่อยๆวางอ่ะ อองตองถ้าดีแล้วอ่ะกลับบ้านไปก็ประคบน้ำแข็งด้วยนะปวดตรงไหนก็เอาน้ำแข็งประคบเลย 10-20 นาทีมันก็ค่อยๆหาย
แล้วพี่วินรู้มาจากไหนอ่ะ
ก็พี่เป็นนักกีฬาฟุตบอลไงเวลาพี่ยืดไม่สุดอะไรพวกเนี้ยตะคริวก็ขึ้นพี่ก็มายืดมาประคบแข็งโค้ชก็ช่วยอะไรพวกเนี้ย ตองดีขึ้นไหม ลองลุกขึ้นดู
อุ้ยอุ้ยดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้ว
ติ๊ง
ดีขึ้นแล้ว
จัดเลย
ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาโอเคยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาเพื่อนๆคะก็หวังว่านะคะในคลิปนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆเป็นตะคริวก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่วินมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เวลาเป็นตะคริวนะคะ ซึ่งออโต้ก็เป็นบ่อยมากนะคะ แล้วก็จะไม่รู้ทำไงก็
พี่ก็เป็นบ่อยมากโหนักกีฬาเป็นบ่อยมาก
นั่งแล้วก็นวดไปอะไรอย่างนี้นะคะบางทีซ้อมบัลเล่ต์ก็อ้อตะคริวอะไรแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นะคะบ๊ายบายวิธีนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ
ไอ้ยาไอ้ยา